มีเหตุการณ์หนึ่งที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของครูเบญ จุดเริ่มต้นของการได้รู้จักกับศาสตร์ถอดรหัสชีวิต ครั้งนั้น คณะพระและแม่ชี ได้ชักชวนให้อาจารย์ปู่ไตรออกเดินธุดงค์ และชวนข้าพเจ้าร่วมเดินข้ามภูเขากว่าสิบลูก เพื่อบำเพ็ญภาวนาในผืนป่าลึก แรกเริ่ม ครูเบญเต็มไปด้วยความกลัว ทั้งสัตว์ร้าย ทั้งความไม่ปลอดภัย จึงปฏิเสธไป แต่วันต่อมาเสียงแม่ชีดังมาทางสายโทรศัพท์ เจ้าลงมาเถอะ และเจ้าจะรู้เองว่าทำไมต้องไป เพียงคำนั้นกลับสะกิดหัวใจให้ตัดสินใจเข้าร่วม คณะของเรามีพระแม่ชีและญาติธรรมรวม ยี่สิบ ชีวิต ช่วงแรกทุกก้าวเต็มไปด้วยความตื่นตา ธรรมชาติช่างงดงาม ทว่าเมื่อเสบียงน้ำหมดลง เรากลับพบเพียงบ่อแห้ง หลุมเตื้อนที่เต็มไปด้วยแมลง กระหายจนต้องฝืนดื่ม เราทุกคนจึงตั้งจิตอธิษฐานต่อเจ้าป่าเจ้าเขา โปรดประทานฝน ให้เรารอดชีวิต แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ฟ้ามนเมฆลอยคลอเบ้าฝนพรำลงมายังน้ำที่โปรยชีวิต เรารอดแล้ว และเดินทางต่อ แต่บททดสอบที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น รุ่งเช้าวันถัดมา เราถูกทหารลาวกว่าห้าสิบนายล้อมไว้ พวกเขาจะพาเราข้ามแดนไปกักตัว สถานการณ์ตึงเครียด การเจรจาไม่เป็นผล ในยามคับขัน อาจารย์ปู่ไตรปรุงยาสมุนไพร ส่วนข้าพเจ้า จุดไฟปิ้งปลาและร่ายคาถาเป่ามหาระงับ คาถาเก่าแก่ที่เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร สิ่งน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นจริง ทหารเรายอมปล่อยเรา โดยให้เวลาเพียงครึ่งวัน ลงเขาให้กับแรงเฮือกสุดท้าย ในนาทีนั้น กลางหุบเขากว้างใหญ่ครูเบญตั้งจิตอธิษฐาน หากวันนี้รอด ขอให้ครูเบญได้พบครูดี ศาสตร์ดี วิชาที่จะเปลี่ยนชีวิต และนำทางให้ได้ช่วยเหลือผู้อื่น และคำอธิษฐานนั้น เหมือนจักรวาลได้ยิน ขณะทั้งหมดกลับถึงบ้านโดยปลอดภัย สิ่งที่ทำให้เรารอด คือน้ำกินน้ำใจและคาถามหาระงับ ไม่นานหลังจากนั้น อาจารย์ปูไตชวนข้าพเจ้าไปเชียงใหม่ เพื่อเรียนศาสตร์ถอดรหัสชีวิต และนวดถนอมสุขภาพ ที่นั้นครูเบญได้พบพาทานถนอมตีบังกะโร ท่านมองหน้าเพียงครู่ และคำนวณวันเดือนปีเกิดกลับถอดรหัสชีวิตได้อย่างแม่นยำ พร้อมมอบเลข ลัคกี้นำโชค เจ็ดหนึ่งห้าแปด และ หกแปดแปดหนึ่ง และบอกว่าเลขนี้จะนำโชคใหญ่ให้ชีวิตเรา เมื่อเรียนจบ ครูเบญก็เริ่มถอดรหัสชีวิตให้ตนเอง ชีวิตดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ ผู้คนมากมายขอให้ช่วยถอดรหัสชีวิต จนหลายท่านประสบโชคสำเร็จ วันหนึ่ง จังหวะฟ้าเปิด ปีนั้นเป็นปีขาขึ้นเหมาะแก่การสอน ครูเบญจึงเริ่มถ่ายทอดศาสตร์นี้ และในวันหนึ่งก่อนหวยออก ตัวเลขที่ถ่ายทอดไว้ออกสามตัวตรง คู่คนถูกรางวัลนับไม่ถ้วน ชื่อเสียงของศาสตร์นี้จึงแผ่ขยายไปไกลอีก ปัจจุบันมีผู้เรียนแล้วหลายร้อย และผู้ที่ให้ข้าพเจ้าช่วยถอดรหัสชีวิตนับพัน ข้าพเจ้าภูมิใจ ที่ได้เป็นสะพานแห่งปัญญา พาผู้คนมากมายเดินบนเส้นทางแห่งความสำเร็จ และเห็นคุณค่าของชีวิตอีกครั้ง ครูเบญถอดรหัสชีวิต